อันนี้นะคะเรากำลังจะทำหุงข้าวแบบเช็ดน้ำนะคะ ก็คือต้องซาวข้าวให้จนแบบว่าน้ำใสแบบนี้เลยนะคะ โอเค แล้วก็เทน้ำทิ้ง เทน้ำทิ้งเสร็จก็เติมน้ำให้ได้สักประมาณเศษ3ส่วน4ของหม้อเลยนะคะ เราดู เนี่ย ประมาณนี้นะคะนี่ประมาณนี้ เห็นปะเห็นไหม เสร็จแล้วก็ เอาผ้านะคะ มาเช็ดก้นหม้อ แล้วก็เดี๋ยวเรามาตั้งไฟนะคะ แล้วก็เปิดแก๊ส ต่อมานะคะเราก็จะใส่เกลือลงไปนิดนึงนะคะ ให้มันอร่อยอร่อยนิดนึงนะคะ ใส่เกลือไปประมาณสักครึ่งช้อนชานะคะ ประมาณเท่านี้นะคะ นี่แล้วก็ใส่ลงไปเลย แล้วก็คนนิดหน่อย โอเค แล้วหลังจากนั้นก็คือเดี๋ยวรอให้มันเดือดนะคะ เราดูว่าพอเม็ดมันแตกๆอย่างนี้นะคะ ก็ปิดฝา ปิดแก๊สค่ะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะเตรียมเช็ดน้ำแล้วนะคะ หาไม้มาขัดนะคะ ขัดหม้อเพื่อที่เราจะหุงเช็ดน้ำแล้วก็เอาช้อนนะคะ ขัดไว้ตรงนี้เพื่อป้องกันมันลื่นนะคะ แล้วก็เอาผ้า พัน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 ม้วน เพื่อที่จะจับนะคะ แล้วก็ยกมาเทน้ำ หลังจากนั้นนะคะที่ เราเทน้ำออกหมดแล้วนะคะ ก็คือจัดระเบียบข้าวให้ดูดีนะคะ เสร็จแล้วก็เดี๋ยว เราจัดระเบียบข้าวดูดีเสร็จแล้วเราก็จะเปิดไฟแบบอ่อนๆนะคะ เพื่อที่จะให้แบบข้าวมันดูแบบ สุกแล้วก็แห้งมากขึ้นนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังดงข้าวอยู่นะคะ แล้วก็ถ้าเราอยากให้ข้าวหอม เราก็คือใส่เนี่ยเราเตรียมใบเตยมาแล้วค่ะ เราจะใส่ใบเตยลงไปนะคะ วางฝักข้าวก่อนแล้วเราก็วางใบเตยลงไป ข้าวจะได้หอมๆนะคะ ก็เลี้ยงให้ข้าวเลี้ยงให้ใบเตยมันกระจายกระจายกันนะคะ จะได้แบบ ทั่วถึง อย่างนี้ นี่เป็นใบเตยที่สวนเราเองนะคะ โอเค หลังจากนั้นเราก็ปิดฝาเราอีกสักพักหนึ่งให้ข้าวเราแบบนุ่มๆหอมๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าหลังจากหุงเสร็จแล้วจะเป็นยังไง ค่ะ อันนี้นะคะเราดงข้าวมาได้สักประมาณ 15 นาทีแล้วนะคะ สังเกตดูว่าบริเวณขอบหม้อเนี่ยคือเริ่มแบบ แห้งๆนะคะ อย่างนี้คือใช้ได้แล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราปิดแก๊สเนาะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้น แล้วก็ปิดฝาหม้อไว้